คุณผู้ชมครับบ้านทรงไทยสยอง พบศพปริศนาเหลือแต่โครงกระดูกเจ้าของบ้านเซ็งเดาได้เป็นอะไรตาย เมื่อเวลา 16:30 น.นะครับตำรวจที่สน.ราชบูรณะ ได้รับแจ้งเหตุพบโครงกระดูกไม่ทราบเพศนะครับภายในบ้านทรงไทยแห่งหนึ่ง ถนนสุขสวัสดิ์แขวงบางประกอบเขตราชบูรณะกรุงเทพจึงไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลศิริราชและก็อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึงนะครับ ที่เกิดเหตุก็เป็นบ้านทรงไทยแบบยกสูงครับใต้ถุนสูงนะใต้ถุนบ้านนี่นะครับก็ไปเจอ โครงกระดูกนะครับคาดว่าเป็นเพศชาย เสียชีวิตมาแล้วประมาณสัก2 อาทิตย์ ใส่เพียงกางเกงยีนสีดำ ส่วนเสื้อนี่ก็คาดว่าถูกตัวเงินตัวทองกัดกินไปพร้อมกับเนื้อหมดแล้วไม่มีเอกสารติดตัวครับตรวจสอบภายในบ้านพบมีดปอกผลไม้ยาว1 ฟุตคาดว่าใช้ปอกสายไฟ จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานมีสายไฟถูกตัดหลายจุดคอมแอร์ถูกถอดไปครับจากการสอบสวนนางสมสกุลอายุ 62 ซึ่งเป็นผู้ที่ดูแลและก็เป็นผู้ที่พบศพคนแรกเนี่ยก็ให้การว่าช่วงประมาณสักบ่ายโมงเนี่ย ตัวเองจะเข้าไปเก็บกวาดภายในบ้านก็ได้กลิ่นเหม็นเหมือนซากสัตว์เน่าก็เลยตามเพื่อนบ้านเข้ามาช่วยดู ก็ไปเจอโครงกระดูกนี้เข้า โดยปกติบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่มานานแล้วเนื่องจากต่างคนต่างมีครอบครัวก็เลยแยกย้ายกันไป นะครอบครัวไม่ครอบครัวมันประมาณนั้น ก็ปล่อยบ้านหลังนี้เอาไว้เป็นบ้านร้างโดยที่ตัวเองนั้นเป็นคนเข้ามาดูแลทำความสะอาดจ้างคนมาตัดหญ้าประมาณสัก2 เดือนครั้ง จนกระทั่งเมื่อวันที่ 23 มิถุนายนเนี่ยตนก็ จ้างคนใกล้ๆเนี่ยเข้ามาตัดหญ้าเพราะว่าคอมเพรสเซอร์แอร์ถังแก๊สในครัวนั้นถูกขโมยไปข้าวของถูกรื้อค้นกระจายเกลื่อนเลยแต่ส่วนมากก็จะเป็นของที่ไม่มีค่า ก็เลยไม่ได้ไปสนใจแต่ในวันนี้เนี่ยไฟฟ้าเนี่ยนะคือทุกวันเนี่ยไฟฟ้าเนี่ยมันยังใช้ได้ปกติแต่ว่าในวันนี้เนี่ยสายไฟถูกตัดทั้งบ้านเลยใช้การไม่ได้ก็เลยคาดว่าโครงกระดูกที่พบเนี่ยเป็นของคนร้ายที่เข้ามาลักลอบตัดสายไฟอย่างแน่นอนทีเดียวเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ส่งศพไปพิสูจน์ที่ ภาควิชานิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลศิริราชนะครับเพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงกันต่อไปแล้วครับ